พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงพระราชทานไฟพระฤกษ์นะคะ รวมพิธีปฏิบัติธรรมเจริญพระพุทธมนต์และสมโภช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี ฮุ่งเฮืองเมืองธรรม สิริมงคลแก่เมืองอุบลราชธานีค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ ที่ทุ่งสีเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไฟพระฤกษ์ เพื่อประทานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนชัย และได้พระเมตตาประทานไฟพระฤกษ์จากสมเด็จพระสังฆราช เพื่อให้ประทานไฟสงฆ์จุดเทียนชัย ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมสมโภช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี ฮุ่งเฮืองเมืองธรรมโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวิหารนะคะ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส รวมด้วยพระเทพวราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี นางทรงหลักวรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสักคู่ ผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจ ทหาร พระภิกษุสงฆ์ พุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่ารวมในพิธี จุดไฟพระฤกษ์เจริญชัยมงคลคาถา สัมโมทนียกถา อาราธนาพระเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ด้านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้ถูกยกฐานะจากบ้านแจระแม่ ขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลยประเทศลาด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า โดยในปีนี้เป็นปีครบรอบการสถาปนาจังหวัดอุบลราชธานี ครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี ในการนี้ที่ประชุมคณะกรรมการ ได้กำหนดให้มีพิธีปฏิบัติธรรมเจริญพระพุทธมนต์และสมโภช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี ฮุ่งเฮืองเมืองธรรม เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานี และความเป็นสิริมงคลแก่ปวงชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ในวันมหามงคลแห่งการสถาปนาเมืองอุบลราชธานี ครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแสดงเห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองเมืองธรรมทางพระพุทธศาสนา
จากนั้นในตอนเช้านะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับพี่เจี๊ยบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายชลธียังตรงนะครับพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อกได้นำหัวหน้าส่วนราชการนะครับประกอบพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์สามเณรกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด รูปนะครับสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีนะครับสร้างความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานีสำหรับคำว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีนะครับคือการครบวาระการก่อตั้งจังหวัดอุบลราชธานีครบนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ด ปีนะครับในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละครับ ฮุ่งเฮืองนั่นก็คือความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดอุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบันสำหรับคำว่าเมืองธรรมนั่นก็คือเมืองธรรมะนะครับเมืองแห่งธรรมชาติและก็เมืองแห่งวัฒนธรรมนั่นเองตามนัยยะนะครับเมืองแห่งธรรมะนะครับซึ่งเป็นสถานที่ ที่กำเนิดและปฏิบัติของพระเถระที่มีชื่อเสียงนะครับผมและศาสนสถานหรือวัดที่สวยสดงดงามจำนวนมากนะครับเมืองแห่งวัฒนธรรมนั่นก็คือมีงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่ยิ่งใหญ่และก็มีชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับโลกสำหรับวัฒนธรรมนะครับก็เป็นประเพณีอื่นๆที่งดงามนะฮะและกับเมืองแห่งธรรมชาตินะครับกับมีทรัพยากรธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยสดงดงามอีกหลากหลายแห่งนั่นเองนะครับมิฉะนั้นก็เชิญชวนเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงกะมาเที่ยวกันได้
ค่ะ